ผมอยากจะได้กำลังใจจาก ทุกทุกท่านนะครับเรามาร่วมส่งใจไปด้วยกันนะครับในช่วงนี้ในเหตุการณ์บ้านเมืองแบบนี้นะครับเราส่งใจไปให้พี่ๆน้องๆทหารกล้าของเรานะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ณชายแดนของเรานะครับในช่วงเวลานี้นะครับผมก็เลยขอถือโอกาส ยืมบทเพลงของพี่ชมพูฟรุตตี้นะครับมาร้องให้ทุกท่านได้ฟังในช่วงนี้นะครับเพื่อที่พวกเราทุกคนเนี่ยจะได้ส่งกำลังใจไปให้พี่ๆทหารกล้าของเรานะครับอ่ะ มาฟังบทเพลงนี้อีกหนึ่งบทเพลงก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญในค่ำคืนนี้นะครับ ร้องไปด้วยกันนะครับ เพลงนี้ชื่อว่าสายโลหิตนะครับผม ข้าคือชายชา ชาติทหาร วิญญาณแห่งนักรบไทย ศึกนี้ หรือศึกไหน หัวใจ ไม่เคยหวั่นเกรง และความรัก ก็คือ ดวงใจเจ้าดวงนี้เองใครหา มาข่มเหง ข้าเอง จะหยุดมัน พี่น้องช่วยกันร้องตามหน่อยครับมา ออกศึกข้านึกแต่รบ และรบ จบศึกข้านึกแต่รักเจ้าเท่านั้น หากรอดชีวิตกลับมา หา กัน หวังให้เจ้านั้นดูแลหัวใจ ชีวิตนี้ แผ่นดิน ชีวาต้องมา มาลาย ยังคงต้องปกไว้ ด้วยสายโลหิตของเรา ขอดูมือเป็นกำลังใจหน่อยได้ไหมครับ ถ่ายรูปกันไหมครับ ขอบพระคุณครับคุณป้าครับ อ้าวท่อนนี้ร้องด้วยกัน ออกศึกข้านึกแต่รบ และรบ จบศึกข้านึกแต่รักเจ้าเท่านั้น หากรอดชีวิตกลับมา หวังให้เจ้านั้นดูแลหัวใจ ชีวิตมีเดียว แผ่นดิน ชีวาต้องมา ละลายยังขอ ต้องบอกไว้ ด้วยสายโลหิต ของเรา ขอส่งกำลังใจให้กับ พี่น้องทหารหาญนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับวันนี้ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสปายภาสกรรุ่งเรืองเดชาพัฒน์อีกสักหนึ่งรอบนะคะ